กิจกรรมเช้านี้พ่อขลุ่ยพาครอบครัวแม่วันดีช้างน้อยกันยาทารินได้ออกไปใช้ชีวิตในธรรมชาติ กันยาทารินมีพัฒนาการในการเดินป่าดีขึ้น ฝึกฝนทักษะต่างๆ โดยมีแม่วันดีอยู่ใกล้ๆ เป็นตัวอย่างให้ลูกน้อยทั้งสองทำการชั่งน้ำหนักน้องกันยาได้ 171.1 กิโลกรัม โดยคุณพัฒน์ได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องน้ำหนักไว้ว่า ข้อมูลน้ำหนักลูกช้างตามปกติ เมื่ออายุครบ 1 ปีควรอยู่ที่ 300 กิโลกรัมสำหรับน้องกันยาแล้วอีก 2 เดือนจะครบ 1 ปี เราแม่ๆเตรียมใจไว้เลยว่าลูกเราคงไม่ถึงค่าเฉลี่ยแน่ หากกันยาได้ถึง 200 กิโลกรัมก็ดีใจมากแล้ว ร่วมส่งกำลังใจให้ทีมร่มแดนช้างและฟาร์มช้างภัทระในการดูแลน้องกันยาและช้างในโครงการร่มแดนช้างกันนะคะ ขอขอบคุณคลิปน่ารักจากเพจร่มแดนช้างด้วยค่ะ
ลูกบอลงงกูชอบลูกครับชอบจีกัน
ก็ช่วยคิดอะ นอนลงกันน้อยนอนลง กันน้อยมานอนลงกัน
นี่ตีว่าแล้วมันก็ด้วยเลย เอ้ยตีว่าแล้ว แล้วบุกผ่านนี่คืออะไร ที่ถูกกันเลย 哎，你好嘞。啊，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 我觉得你呢？ตาบน ตาปา ตาปาเสียก่อนดิ ตาปา
อืม
ตาปานี่คือ เอา มาหน่อย ตาบนวันนี้ตาบน ตาบนดิ ตาบน เฮ้ยดิตาบน ตาบน
อ่ะ ไม่กว่าจะไปทำงาน กวาดเองนะคะถือได้ไหมโอเคอ่ะ ใช่ ถือกวาดเองเลยค่ะ ทำความสะอาดเอง เดี๋ยวทำยังไง ถือดีๆนะระวังหล่นนะ อุ้ย หล่นแล้วหนึ่งรอบ กวาดได้ไหมวันนี้จะกวาดได้ไหมเนี่ย โอ้โหเก่งจังเลย กวาดถึงไหนเนี่ยไปถึงไหนเอามากวาดข้างในดิคะ มานี่เดี๋ยวมา มาเร็ว เนี่ยกันยาขา กันยาขาถือมาได้ไหม ถือได้ไหมอ่ะมาพี่ช่วยมาอ่ะมาออกมาตรงนี้อ่ะ ออกมาตรงนี้แล้วก็ถือมา อ่ะแล้วก็ถือใหม่นะ โอเค อ่ะ วายหล่นเลย
วันใหม่วันใหม่
ค่ะ
วันจันทร์ถึงศุกร์ที่ผ่านมาไปโรงเรียนไหม
ค่ะ
ครบทุกวันไหม
ค่ะ
เหรอ
ค่ะ
ตื่นไปเองหรือว่ามีคนงัดให้ตื่นจากเตียง ใคร
คนที่อาบน้ำช้าง
คนนู้นเหรอ คนนู้นบอกให้ตื่นเหรอ เต็มใจตื่นป่ะ
ค่ะ
โอเคตกลงอย่างนี้นะ วันจันทร์ถึงศุกร์ไปโรงเรียน
ค่ะ
วันเสาร์อาทิตย์ทำอะไร
เด็กขี้ช้าง
ไหน งานพิเศษอะไหนดูดิทำอะไรบ้างเอาไปทำงาน
<laughs> เอาตอบดีๆก่อนจันทร์ถึงศุกร์ทำอะไร
ไปเรียนค่ะ
เสาร์อาทิตย์
เด็กที่ช้าค่ะ
ได้ตังค์ปะ
ได้ค่ะ
<laughs> ได้ตังค์ไปโรงเรียน
นี่ค่ะ
โอเค ไปทำงานไป
อืม